ครับผมก็เอ่อรอบนี้ค่อนข้างที่หนักใจมากครับเพราะว่าแบบแต่ละคนมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยความสามารถพิเศษแล้วก็เสน่ห์แต่ละคนมีในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเราอ่าเป็นของตัวเอง เป็นตัวตัวเองเป็นธรรมชาติ แล้วก็ขอแนะนำรอบต่อไปมันเป็นรอบคำถาม ก็ค่อนข้างที่จะอ่าเหมือนพี่อุ๊บอกว่าต้องใช้สมาธิแล้วก็ไม่เร่งไม่รีบสิ่งสำคัญคือ ไม่มีผิดไม่มีถูก จะดูการตอบความมั่นใจน้ำเสียงสำคัญมากน้ำเสียงการใช้เสียงแล้วก็ความมั่นใจ แล้วก็การยืนนะครับนะครับฝากไว้
อ่า
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณคะ
เป็นคำแนะนำที่ดีในรอ่บต่อไปที่เราจะใช้ด้วย
ใช่ค่ะ
ผมเสริมไปนิดนึงแล้วกัน
โอเค
เพราะว่าเรื่องการตอบคำถามนี่สำคัญนะ ถ้าเราคิดอะไรเราพูดไปตามนั้นเลยเนาะไม่ต้องคิดเยอะอะไรมากมาย
ตามที่เราคิดเลยลูก
คำถามไม่ยากไม่ซับซ้อนครับ
ใช่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวคำถาม
ใช่
คิดอะไรตอบมาอย่างนั้นเลย
นะครับ
นะคะอ่ะเชิญท่านต่อไปค่ะคุณจ๋าค่ะ
จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีไหมคะ
อ่าถ้าไม่มีตอนนี้เหมือนกรรมการกำลังแบบคุยกันอยู่เพราะว่าคะแนนเนี่ย
คิดอยู่ว่า มันสูสี
ดูดีกันมาก
ดูดีดึงดังมาก
เปลี่ยนกันแบบเกือบเท่ากันก็มีนะครับ
ไม่รู้จะให้ใครดีรักพี่แต่ใดน้องคนนี้ก็อยากจะให้เข้าคนนั้นเข้าโอ้
ใช่เพราะความสามารถแตกแตกต่างกันแต่อย่างที่บอกว่าทุกคนมีความสามารถหมดเลยบางคนนี่
ใช่
มีโอกาสต่อยอดแบบได้เยอะเลย เดี๋ยวเรามาแบบถามนิดนึงน้องจือหุ้ยครับอยู่ไหนครับน้องจือหุ้ย
น้องจือหุยค่ะ
จือหุ้ยครับจือหุ้ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าสมองดี
เอ
คุณตั้งชื่อจือหุ้ยไม่ได้แล้วนะ
ทำไมกันแปลว่าสมองดี
จือหุ้ยอันนี้คุณพ่อคุณแม่
ไหมคะ
คุณย่าหรือใครตั้งให้
คุณพ่อ
คุณพ่อวันนี้คุณพ่อมาไหมคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อไหมคะคุณพ่ออ๋อไม่มาคุณแม่มาใช่ไหมคะ
ไม่มาใช่ไหมมีใครมาบ้างวันนี้กำลังใจ
คุณป้า
อย่าให้ฟังเสียงวันนี้คุณป้าหนูค่ะจังหวะเขาน่ารักมากเลยนะวันนี้ใครมาบ้างคะ
เอาใหม่เอาใหม่ ไหนคุณป้าน้องค่ะไหนคุณป้าน้องค่ะ
คุณป้า
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่คุณป้า
นี่
น่ารักจื่อหุย
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนวันนี้ครอบครัวมากันทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ทุกคนทุกคน
มีใครประกวดครั้งแรกบ้าง
มีไหมเวทีแรกเลยปีนี้เวทีแรก
ประกวดครั้งแรกเลย นี่หมายเลขเจ็ดครั้งแรกเลยหมายเลขสิบหกก็ครั้งแรกเหรอคะ
ดิฉันก็เชื่อ ดิฉันก็เชื่อแหละ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเดี๋ยวถามไป